อันนี้คือการทำขนมถ้วยฟูนะคะ อันนี้เป็นการทำครั้งแรกนะคะ ของไม้พาเลทอ้อยและกับลูกสาวค่ะ อันนี้ก็ใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะคะ เนี่ยผลที่ออกมาได้ก็คือตรงนี้นะคะ อันนี้พรุ่งนี้จะไหว้ไฉเซ็งเอี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือ ต้องทำเตรียมไว้นะคะ อันนี้เราลองมาดูที่ในที่กำลังนึ่งอยู่นะคะ ตรงนี้กำลังจะนึ่งอยู่นะคะ ง่ายๆตรงนี้ค่ะ ใช้จอกชาแทนเลยนะคะ แทนพิมพ์ ใส่ประมาณ 90% ของถ้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะฟูไหมคะ อันนี้ทำครั้งแรก อันนี้ครั้งที่สองค่ะ กำลังทำอยู่นะคะ ก็ภูมิใจนะ ครั้งแรกก็ฟูได้เนี่ย มันก็โอเคนะ สูตรนี้สูตรของอาม่าหรือว่าสูตรของนี่ไง ของฝรั่ง
สูตรของ
ฮะ
คนจีนอีกคน
อ๋อ
สูตรของคนจีนอีกคนไม่ใช่ของอาม่า
งั้นพรุ่งนี้เราก็ทำใหม่ได้นี่ จะทำแล้วก็ไหว้นะทำแล้วก็ไหว้ใช้เส้นเยอะเดี๋ยวจะได้ดูมันจะนะ
ใช่
อันนี้เราขายตลาดแพงมากเลยนะ 4 ลูก 4 ลูกหรือ6 ลูก20 บาท 4 ลูก20 บาท
อืมใช่
พูดถึงเขาก็ได้กำไรนะ แล้วอีกถ้วยหนึ่งพอดี อีกถ้วยหนึ่งอ๋อเทให้หมดตรงนี้ เทนี้ ลองดู เราไหว้ทั้งหมด8ใช่ไหมพรุ่งนี้
ห้าห้าไอ้ตรงนู้นห้าตอนเช้าห้า
อ๋อตอนเช้าเราไหว้5 ลูก
อืม
ถ้วยฟู ขนมเข่งก็ทำเอง ถ้วยฟูก็ทำเอง เอาให้หมดให้ครบได้เลย ปกติเขาต้องเอามีด เนี่ยกรีดให้แตกยังไม่สุกทีเอาอีกหน่อยดิ มันไม่ขึ้นทีมันต้องให้แตกอ่ะอันนี้แตกละ ต้องเอามีดหรือเอาอะไรให้แตก